อันนี้ก็ตื่นมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเต็มเป้ให้กินด้วย เดี๋ยวเราจะมีเต็มเป้กินทุกวันเลยเพราะว่าเราทำแล้วเราก็บ่มกินเองทุกวันมีเต็มเป้อร่อยกินทุกวันเลย บางคนบอกว่าซื้อไปแล้วเหม็นนะ ไม่ใช่ซื้อของเรานะ ของคนอื่นนะแต่ของเราเนี่ย มีแบบให้บ่มเองอะไรเงี้ย ก็จะไม่เหม็นเนาะ สดๆนะไม่เหม็น ถ้าทิ้งไว้นานนะเหม็นแน่นอน เนี่ย ถ้าสมมติเชื้อมันเดินเต็มแล้วอะไรเงี้ย วันสองวันนี้ไม่เหม็นแน่นอน เป็นอาทิตย์นี่คือเหม็น เริ่มเหม็นแล้ว
อืม
นี่
เพราะฉะนั้น
สดๆเลยนะอันนี้
กินแบบบ่มเองก็จะดีสุด
สีขาว แต่ถ้าบ่มนานมันจะออกเหลืองๆหน่อยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยววันนี้จะ
ต้องอยู่ในอุณหภูมิด้วย
ต้มใส่ผักนะ ต้มใส่ผักก็จะหั่นเป็นชิ้นตามใจเราเลยค่ะ ชิ้นพอดีพอดีเนาะ วันนี้เรามีผักกาดซอมหรือว่าผักกวางตุ้งที่เราปลูกเองเราไปเก็บ มาในสวนน่ะ นี่หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้พอละ รอบรั้วเนี่ย
รอบรั้วยังมีอยู่ป่ะ
เสร็จแล้วโอ้ลืมค้างน้ำตอนนี้เตายังไม่ว่างเนาะ เดี๋ยวรอเตาว่างก่อน แม่กำลังไปเก็บตำลึง นี่ไงผัก แต่ว่าเก็บมาไว้วันก่อนแล้วแหละ ลืมทำเนาะ ก็ใส่ตู้เย็นไว้นี่ แต่ว่า
กวางตุ้งดอก
ใช่ แต่อันเนี้ยต้องกินสดๆนะคะ ชุนชาย ถ้าต้มหมดมันจะขมนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เนี่ย ก็เอาแค่ผักอันนี้พอ ผักอันนี้ก็ไม่ต้องเอา เนี่ย ซ่อมก่อน เอาอันอ่อนๆมัน
โอ้อยู่ในห้อง
ก้านแก่ๆก็ไม่ต้องเอาหรอกเนี่ย ถ้ายิ่งเอาไว้นานมันจะยิ่งแก่นะตรงเนี้ย เนี่ย ต้องรีบกิน
อะไรเอ่ย
กำ ลังนั่ง
เก็บตำลึง แม่ไปเก็บตำลึงมาแล้วนี่ ได้เยอะเลยใบใหญ่ด้วย
เบอร์เริ่มเทิมเลย
แสดงว่าดินดีนะเนี่ย มันสวย ลามขึ้นลำต้นขนุนต้น อันนี้เป็นน้ำต้มใส่เกลือลงไปแล้ว ไม่ต้อง คือไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะ
มีเสีย
เดี๋ยวเด็ดเอาใบตำลึงก่อน เนี่ย อันนี้เป็นใบตัวเมียนะทุกคน มันมีตัวผู้ด้วยนะเนี่ย ตัวผู้ก็เป็นใบยิกยิกยิกเนี่ย
ยั่วเขายั่วเขา
มันจะทำให้แบบ ขับถ่ายดีกินมากก็อะไรอาจจะท้องเสียได้เนาะใบผู้มันอะ
มาเล่นกับหนูแล้วบอก เล่นกับหนูหน่อ
ฉะนั้นอันเนี้ยใบตัวเมีย
ย
เนี่ยเมื่อวานซื้อมาทุกคน แล้วแบบ
อย่าลูกอย่า
ในตลาดพ่อซื้อมาใช่ไหม
ถามพี่เขา
แล้วใบมันอะเนี่ย
ไม่เอาแน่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 
มันกรอบแบบ ก รอบๆเลยนะเนี่ยของเรามันก็นิ่มๆนะเนี่ย มันไม่ได้กรอบมากเนี่ย หนูเอาเกือบหมดเลย ตอนนี้เต็มเป้ก็สุกแล้วนะคะ
เว้ย
เราก็ใส่ผัก กัดซอมลงไปเลยค่ะ เนี่ยผักอันนี้หวานมากเลยนะ มันสุกแล้วเนี่ยโดนต้มจนเปื่อยเลย ใส่ลงไปให้เบิดเลยนะคะ เอ้ย เออ จืด